ผมเจ๋งพอตัวนะครับ ถ้าใครไม่กินเส้นบอกผมสิครับ
คือปอจะเคลียร์ให้เหรอคะ
เปล่าครับอาจารย์ซ่าครับ ถ้าไม่กินเส้นเนี่ย ก็ยกให้ผม ผมกินเยอะด้วยกินหลายชามเลยครับ
โอ้ยตกใจคิดว่าปอจะไปมีเรื่องกับใคร
โอ้โหระดับผมนี่จะไปมีเรื่องกับใครครับอาจารย์
โอ้ยเส้นน่ะกินได้แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะถ้าทานผิดชีวิตเปลี่ยนพลังงานสูงน้ำหนักขึ้นได้เลยทีเดียว
ทำไมฮะ อุ้ยแล้วผมลดน้ำหนักอยู่ด้วยทำไงดีล่ะเนี่ย
มาเดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนักทำไมวันนี้เราต้องพูดถึงเส้นต่างๆที่มันประกอบเป็นเมนูด้วยครับอาจารย์ครับ
ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเมนูเส้นเนี่ยคือเมนูที่รองมาจากข้าวเลยซึ่งมันคล้ายๆกับข้าวเมนูเส้นมีหลากหลายประเภทมากเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม
ถ้าเราเลือกเส้นที่เหมาะสมกับเราเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราควบคุมพลังงานได้
มาถึงเส้นแรกกันเลยดีกว่านะครับอาจารย์ครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
วิธีในการทำอ่ะ
ครับ
ขั้นตอนแรกก่อนที่เขาจะมาใส่ถุงใส่ห่อเนี่ยเขาอาจจะเอาไปทอดในน้ำมันแล้วหนึ่งรอบเป็นวิธีในการเก็บอาหารทำให้มันอยู่ได้ยาวนานนะอย่างของบะหมี่เกาหลีเนี่ยถ้าเราปรุงเสร็จแล้วเนี่ยพลังงานต่อ1ห่อใหญ่เนี่ย
อืม อ่า ครับ ครับ
อาจจะมากถึง600กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว
โอ้โห วิ่ง10 โลภายใน60 นาทีนะครับผม
เพราะนั้นเยอะมากเลยที่เราต้องระวังก็คือโซเดียมที่มากับบะหมี่เพราะว่าในหมวดพวกนี้บางห่อนะหรือบางยี่ห้อเนี่ยปริมาณโซเดียมเนี่ยแทบจะเทียบเท่ากับความต้องการใน1วัน
ครับผม โอ้โห เพราะฉะนั้นกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแค่ 1 เสิร์ฟ
1 ห่อเนี่ย
จบเลยไม่สามารถทานโซเดียมได้อีกแล้ว
ใช่แล้ว
ไปที่บะหมี่กันบ้างดีกว่า
ใช่เส้นหมี
อันนี้เส้นโปรด่ของผมเลย
ใช่ค่ะหรือจะเป็นพวกเส้นใหญ่หรือเป็นเส้นจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดว่าพลังงานค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับแบบอื่นอย่างบะหมี่เหลืองอย่างเงี้ยมันก็จะมีปริมาณอยู่280กิโลแคลอรี่อะค่ะเส้นจันทร์ก็ใกล้เคียงกันอาจจะถัวเฉลี่ยที่ประมาณ300กิโลแคลอรี่นะคะ
อื ม ครับผม
ส่วนเส้นใหญ่ก็จะประมาณ250กิโลแคลอรี่คือตัวเขาเองอ่ะอาจจะไม่ได้มีพลังงานสูงมากแต่ว่ากรรมวิธีในการทำหรือในการเก็บโดยเฉพาะเส้นสดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ
บางทีเขาจะต้องใส่น้ำมันด้วยเพื่อมันจะได้ไม่ติดกันไม่เหนียวอะไรประมาณนี้เท่านั้นเอง
อืม อ่า มาดูเส้นที่ควรทานบ้างดีกว่าฝั่งนี้นะครับผม
ฝั่งนี้อันนี้จะเป็นเส้นพาสต้าหรือสปาเกตตี้ต่างๆอะค่ะอันนี้ถ้วยหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ220กิโลแคลอรี่นะคะ
ครับ อืมอืมอืม
คนก็จะถามเฮ้ยพลังงานเยอะเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ทำไมถึงยังแนะนำให้ทานใช่ไหมคะปกติเราจะบอกว่าพาสต้าเนี่ยถ้าเราปรุงแบบเราเรียก
ครับ
al dente เนี่ยที่มันแบบยังไม่ได้สุกนิ่มมากเนี่ย
อ่า
มันทำให้เรากินแล้วมันอยู่ท้องมากขึ้นหรือที่เราเรียกว่า low GI
อืม อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ทานถ้าเราไม่ได้ทานในปริมาณที่มันเยอะมากเนี่ยมันอาจจะทำให้เราควบคุมความหิวได้ดีมากกว่าเส้นอื่นๆมีอะไรอันนี้เป็นวุ้นเส้น
ครับต่อไป วุ้นเส้นครับ
หลายคนที่จะเข้าใจเลยบอกคิดว่าวุ้นเส้นเนี่ยไม่มีพลังงานไม่จริง
ครับผม ไม่จริงใช่ไหมฮะ
จริงๆมันยังมีพลังงานอยู่แต่ว่ามันอาจจะน้อยนะคะเช่นสมมติ1ถ้วยเนี่ยก็อาจจะมีประมาณ80กิโลแคลอรี่เพราะว่าเขาก็ยังทำมาจากถั่วเขียวเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตอยู่ในนั้นอยู่
ครับ อืม อ่าโอเค อ่า ต่อไปที่ ขนมจีนบ้างครับผม
ขนมจีนก็จะพลังงานไม่ได้เยอะมากนะคะ1ถ้วยก็พอๆกับวุ้นเส้นก็อยู่ที่ประมาณ 90 กิโลแคลอรี่เนาะข้อดีของเขาก็คือพลังงานเขาไม่เยอะมากเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์น้ำอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะ
อ่า อ๋อ
ร่วมกับว่าเป็นเส้นหมักก็คือมันมีการใช้จุลินทรีย์หรือพวกแบบโปรไบโอติกหรืออะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันยังมีชีวิตอยู่นะมันก็จะดีกับต่อสุขภาพลำไส้ของเรา
อ๋อ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ช่วยเรื่องการขับถ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะแค่ต้องระวังว่ามันเก็บได้ไม่นานต้องระวังนิดหน่อยเหมือนกัน
อื ม ไม่นาน โอเคครับผมอ่ะต่อไปคือเส้นบุกเนาะเส้นบุกครับ
นะคะ ใช่ค่ะเส้นบุก ปกติคนจะชอบทานเวลาลดน้ำหนักหรือต้องการลดคาร์โบไฮเดรตเนื่องจากว่า
ครับ หรือไม่ก็เวลากินเจเนาะ
ใช่เพราะพลังงานเขาน้อยมากเงี้ยอย่างถ้วยเดียวอาจจะแบบ10กิโลแคลอรี่อย่างเงี้ย
อืมอืม ครับผม โอ้โหน้อยน้อยมาก
น้อยมากเพราะว่ามันทำมาจากหัวพืชซึ่งมันก็มีแต่กากใยกับน้ำมันไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นอันนี้นี่คือเหมาะเลยสำหรับคนที่ลดความอ้วน
ถูกต้องถูกต้องเนาะก็ต้องลองไปหาเมนูที่เอามาใช้เส้นบุกได้นะคะ
อืมอืมอืม โอเคสุดท้ายเป็นเส้นแก้วนะครับ
เส้นแก้วก็พลังงานน้อยเหมือนกันพอๆกับเส้นบุกนะคะก็จะมีอยู่ที่ประมาณ20กิโลแคลอรี่เพราะเส้นแก้วมันจะออกแบบกรอบๆอะไรแบบนี้
ยุยกรุบกรุบ
อันนี้บางคนก็ชอบเอาไปผสมกับเมนูอื่นๆได้อะค่ะมันก็ทำให้อาหารมันอร่อยมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเราจะต้องปรุงเส้นเหล่านี้กับเมนูอาหารอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ
ที่เห็นข้างหน้าเราก็เป็นเมนูอาหารต่างๆนะครับที่ปรุงขึ้นมาจากเส้นเมื่อกี้แหละที่เราพูดถึงกันไปนะครับมาดูกันแต่ละเมนูเลยดีกว่าว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างจานแรกคือผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ซึ่งจานหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพลังงานสูงถึง450กิโลแคลอรี่
โอ้โห
เมื่อเปรียบเทียบถ้าสมมุติเราเอาวุ้นเส้นเนี่ยมาต้มหรือมาลวกแทนก็คือเป็นยำวุ้นเส้นใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ครับ
จาก450กิโลแคลอรี่อะค่ะพลังงานจะลดลงเป็น140กิโลแคลอรี่เอง
วัตถุดิบเดียวกันวุ้นเส้นเหมือนกันแต่แค่ปรุ่งต่างกันแคลอรี่ต่างกัน
ใกล้เคียงกันเลยใช เอาน้ำมันลดใช่ไข่ลดแค่นี้ค่ะพลังงานก็ลดฮวบลงมาเลย
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นเมนูที่เราสามารถเอาไปต้มเอาไปลวกเอาไปตุ๋นเอาไปยำอะไรพวกนี้ค่ะพลังงานก็จะลดด้วย
นะฮะ ครับผม วุ้นเส้นผ่านไปนะครับมาดูสุกี้กันมากดีกว่าสุกี้หมูครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่อันนี้เป็นซุกี้หมูที่ทำมาจากเส้นบุกเพราะฉะนั้นเหมือนกันก็คือเขาไม่ได้เอาไปผัดไม่ได้เอาไปทอดพลังงานก็ลดลงอยู่ที่ประมาณ190กิโลแคลอรี่เองไม่ได้เยอะแล้วก็ตัวคาร์โบไฮเดรตก็น้อยด้วย
อ่า ครับ อืมครับ ต่อไปดีกว่า
โซบะเย็นแบบญี่ปุ่นใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่หลายคนชอบเนาะมันทานง่ายๆรสชาติดีแล้วก็พลังงานไม่ได้เยอะด้วย
ครับผม ครับ อืม ครับ อ่า
นะคะเนื่องจากเส้นโซบะก็แค่เอาไปลวกเท่านั้นเอง
ครับ
เนาะซึ่งพลังงานมันอาจจะอยู่แค่ประมาณ80กิโลแคลอรี่
โอ้โหน้อยมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอิ่มหรือเปล่านี้แล้วแต่นะ
อ่า <laughs> โอเคโอเค
เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีโปรตีนเลยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่อยู่ท้องมากนะ
อื ม แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าจะดัดแปลงอีกสักนิดนึงเพิ่มให้มันแบบว่าอยู่ท้องอีกหน่อยนี่ต้อง ใส่อะไรเพิ่มได้ไหม
เป็นซ่าแบบถ้าเราเป็นธีมญี่ปุ่นเนาะเราก็อาจจะทานคู่กับปลาย่างก็ได้
ไข่ดิบอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า
ไข่ออนเซนก็ได้ไข่ตุ๋นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้ากันซ่าว่าน่าจะอยู่ท้องได้ดีกว่าค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า ต่อไปครับผมจะเป็น
ตำซั่วใส่ขนมจีนอันเนี้ยค่ะก็อาจจะมีพลังงานอยู่ประมาณ130กิโลแคลอรี่ซึ่งไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเส้นก็คือเส้นขนมจีนที่พลังงานเขาไม่ได้เยอะอยู่แล้วแต่ข้อควรระวังของขนมจีนก็คือถ้าทำเมนูนี้โอเคแต่อย่าลืมว่าขนมจีนอ่ะบางทีเราไปทานกับพวกขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำพริกถ้าไปเป็นขนมจีนน้ำยามันอาจจะกลายเป็น250กิโลแคลอรี่ก็ได้
ครับ อืม อ่า อืม ครับ อ่า อื ม อืม โอ้โห เพิ่มไปเกินเท่าตัวเลยนะฮะ
ใช่ถ้าน้ำพริกเยอะกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพลังงานมันก็จะอัพขึ้นไปอีก
มาถึงเมนูต่อไปนะครับอาจารย์ครับเป็นผัดไทยกุ้งสดฮะ
ส่วนใหญ่อย่าลืมถ้าเป็นผัดไทยที่ใช้เส้นจันทร์เนี่ยยังไงก็พลังงานค่อนข้างสูงเพราะว่า 1ผัก2ใส่ถั่ว 3ใส่ไข่เพราะฉะนั้นเหมือนกันก็คือมันบวกบวกบวกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ1จานอาจจะมีพลังงานสูงถึง577กิโลแคลอรี่
อืม ครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะลดน้ำหนัก
ค่ะ
เราควรปรุงเส้นต่างๆแบบไหนดีครับอาจารย์
ก็คือเลี่ยงการผัดหรือการทอด
อ่า
นะคะเน้นพวกต้ม ตุ๋น
อืม
ยำลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
จะเป็นเมนูพวกนี้เนี่ยก็จะพลังงานน้อยกว่า นอกจากวิธีการปรุงแล้วบางทีฉันก็จะบอกว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักอะค่ะเราจะเลือกทานเส้นที่เป็นน้ำใส ก็อาจจะพลังงานน้อยกว่าเพราะอย่างบะหมี่น้ำใสอย่างเงี้ยค่ะเส้นเขาไม่ได้ไปคลุกน้ำมันมันอยู่ในน้ำซุปใสเพราะฉะนั้นไขมันอาจจะน้อยกว่าเนาะเพราะฉะนั้นต้องลองปรับดูอะว่าแบบเราจะเลือกเมนูที่เราชอบหรือเราจะเลือกเส้นที่เราให้ความสำคัญ
อืม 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 โอเค อืม อืม
แล้วเราก็ต้องพยายามหาสมดุลให้ได้ว่าเฮ้ยเราจะปรับเมนูเราอย่างไรให้พลังงานมันไม่ได้ล้นน่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมก็หมายถึงว่าคือใครที่ชอบทานแบบไหนก็เลือกความยืดหยุ่นเอาได้นะครับขึ้นอยู่ในการปรุงอย่างที่อาจารย์บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้มการยำการตุ๋นการลวกอะไรแบบนี้นะฮะจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เยี่ยมเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องปรับได้ การลวกการตุ๋นอะไรพวกนี้ค่ะ